ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องการเกษตรนะคะ การเกษตรมันก็คือมันจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่งั้นพื้นที่เราก็จะรก มันก็จะไม่มีอะไรที่แปลกหูแปลกตาขึ้นไปนะคะ เพราะว่าการเกษตรนี่หมายถึงว่าคนที่ทำเกษตรนี่ต้องขยันจริงๆนะคะ ต้องขยันจริงๆ แล้วก็ต้องแบบมีการพัฒนาต่อต่อเนื่องตลอดนะถ้าถ้าเราไม่ทำปุ๊บเนี่ยคือวัชพืชขึ้น แล้วก็พื้นที่ก็จะอ่า มันก็จะรกขึ้นไปทันที มันจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาแก้ไขอยู่ตลอดนะคะ ตรงนี้ก็คือบ่อเนี่ยเราทำเป็นบ่อเลี้ยงกบเนาะใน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 แต่ก่อนนะคะ เพราะว่าแล้วก็พื้นที่ของพื้นดินนี่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างอยู่ตลอด พอมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือเราก่อก่ออิฐก่ออิฐนี้เราไม่ได้เทคานข้างล่างเนาะพอก่อกับพื้นดินไปเลยเนี่ย พอถึงระยะเวลาหนึ่งนี้มันก็ มันก็พังนะคะ ก็คืออิฐมันก็จะพังลงมา พังลงมาปุ๊บเราก็ต้องปรับปรุง ก็คือแก้ไขแล้วค่ะนี่ก็ต้องใช้ท่อ ใช้ท่อมานี้ก็ต้องวางแผนต่อว่าเออพื้นที่ตรงนี้มันพังแล้วเราจะต้องปรับปรุงยังไงต่อนะคะ พอเราจะปรับปรุงต่อนี้เราก็ต้องปรับพื้นดินก่อน เราก็ต้องเอาอิฐที่มันล้มที่มันพังเนี่ยออก พอออกปุ๊บเราก็ หาวิธีหาพืชที่มันจะเหมาะเข้ากับพื้นที่ที่มันเหลืออยู่เนี่ย เราจะเราจะปรับปรุงยังไงพัฒนายังไงต่อไปก็มาถากหญ้าออก แล้วเราก็ลองเอาท่อท่อเก่าที่เรามีอยู่นะคะ เอาท่อเก่ามาแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะลงพืชที่มันเป็นพืชร่ม เพราะว่าพืชแต่ละชนิดมันก็จะมี อันนี้ไม่ใช่คนเก่งนะคะ ก็คือพืชเนี่ยเราก็คือสังเกตแล้วก็ ดูไปเนาะเรียนรู้ไปกับผู้รู้หลายๆท่านนะคะ แล้วก็เอามาปรับใส่ก็คือพืชบางตัวมันก็อยู่กับแสงแดดมันก็ชอบแดดจัดแต่พืชบางตัวมันก็จะอยู่ในร่ม มันก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะเราก็จะหาพืชที่มันอยู่ในร่มมาปลูกนะคะ อาจจะเป็นดอกไม้หรือเป็นใบเป็นไม้ใบหรืออาจจะเป็นพวกพืชผักที่ชอบเจริญเติบโตในกระถางอย่างเงี้ยนะคะ ได้อาจจะเป็นเป็นพวกสะระแหน่ยี่หร่าอย่างเงี้ยนะคะ เอามาปลูก นะคะ หรืออาจจะทดลองปลูกข้าวก็ได้นะ ข้าวก็ชอบแดดอยู่นะ แต่มันก็มีหลายพันธุ์เนาะที่โล่งมันก็ไม่ถึงกับว่ามันจะลุ่มมากไปนะคะ ก็มีลมโกรกมีแสงแดดเข้าให้เห็นอยู่นะคะ ก็พัฒนาไปค่ะ อันนี้ที่เราเห็นก็คือเป็นพวกป้ายนะคะ แล้วก็ เผื่อมีใครอยากมาดูพื้นที่เกษตรของเรานะคะ เราก็ทำป้ายติดว่าเออพืชชนิดนี้นะ พืชชนิดนี้นะอย่างเงี้ยก็ก็ก็ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขไปนะคะ นี่นะคะ พื้นที่ของเราก็เอาหญ้าออกนะคะ สวยนะ สวยนะคะ สวยในตอนที่เราทำสะอาดแล้ว แต่เมื่อไหร่ที่มันรกมันก็ไม่สวย มันก็ไม่น่าเดินไม่น่ามองนะคะ แต่ว่าเราทำไปพอมันสวยปุ๊บมันก็สวนของเรา เราก็อยู่กับสวนของเราก็มีความสุขค่ะ คือมันเป็นชีวิตที่เรียบๆ ไม่มีสีสัน แบบเรียบๆเรียบง่ายนะคะ ก็อยู่ อยู่ท่ามกลางไอแดดนะคะอ๋อ อยู่ท่ามกลางไอแดด อยู่แบบธรรมชาติไม่หรูหรานะคะ ให้หรูไม่หรูเลยนะคะ บางครั้งเราไม่มีโอกาสได้ไปกินข้าวในร้านอาหารหรูๆนะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยชอบไปทานอะไรที่มันหรูๆ เพราะว่า เรามั่นใจว่าช้อนของเราเนี่ยเราล้างสะอาด จานของเราเราล้างสะอาด เราเราล้างเองมันสะอาด กับข้าวถ้า ถ้าซื้อในจำนวนจานละเนี่ย เราซื้อของมาทำกินเองเนาะ ประหยัดไปตั้งเยอะนะคะ อ่านี่เนี่ยนี่นี่นี่คือคือวิถีของเกษตรวิถีของพอเพียงนะคะ เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะเล่าสู่กันฟังในตามแนวคิดของเราก็คือเราไม่ได้มีพอที่จะหรูหราอะไรก็คือเราเป็นเกษตรกรรายได้เราก็น้อยนะคะ ก็ ค่อยๆทำไปแล้วก็ตามทัศนคติของเรานะคะ เมื่อไหร่ที่อยู่แบบสีสันนี้ชีวิตเราเราก็คงจะรวนแน่เลยก็คงจะ หา หามาหาเงินไม่ทันนะคะแล้วก็ก็เล่าสู่กันฟังแบบนี้นะคะ คือแบบ อ่าแบบชาวบ้านนะคะ วิธีชาวบ้านของเราค่ะ